พวกคุณเชื่อหรือไม่ภาพเกาะที่คุณเห็นอยู่นี่เป็นเกาะส่วนตัวของผม
ไม่เชื่อครับพี่
เฮ้ยดีแล้วที่ไม่เชื่อเพราะว่าผมนั้นหลอกพวกคุณทุกคลิปนั่นแหละจริงๆแล้วเกาะของผมจะต้องหรูแล้วก็ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ในวันนี้คุณผู้ชมครับผมจะทำการสร้างเกาะส่วนตัวพร้อมกับปลูกพืชที่มีราคาแพงและก็จะเปิดเป็นสาธารณะให้น้องๆเด็กน้อยเข้ามาดูใช่ผมไม่ให้พวกคุณเข้ามาอยู่นี่เป็นเกาะกูแล้วผมนั้นหวงเกาะของผมมากๆในวันนี้เราจะอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Island Roll เห็นปะคุณเห็นเกาะของคนอื่นนั้นไหมโคตรกระจอกแล้วมาดูเกาะของกูสิแม่งกระจอกกว่าอีกแต่ในวันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเกาะของผมจะไม่ใช่เกาะกระจอกเอาละเราจะทำการ roll นะครับต้นไม้ต้นแรกของเรา let's go ว้าวกูได้ต้นอะไรมาวะเนี่ย small mushroom หนึ่งในยี่สิบผมเอาหมดไหนอยู่ไหนวะนี่นี่นี่คุณผู้ชมครับ ผมมีต้นเห็ดขนาดเล็กและผมสามารถเอามาปลูกได้ยังไงเนี่ย Oh no คุณผู้ชมต้นเห็ดกู no โคตรเล็กเลย แย่ละไอเราก็คิดว่าเรานั้นจะมีต้นที่มันใหญ่กว่านี้ที่ไหนได้ต้นแค่นี้เองเอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมี potion คูณสิบและเรานั้นได้ green leaf มามัน drop จากเอ่อไอต้นเห็ดของผมนะครับคุณผู้ชมอยากจะได้ยินมุกสุดฮาไหมนี่ ดูไบ โอเคไหมฮะนะครับเราสุ่มใหม่ดีกว่า ว้าว Birch Tree โอเคมันเป็นไอ้ต้นขาวๆนะครับใน Minecraft คุณผู้ชมเราสุ่มใหม่ก็ได้นี่นี่นี่ตอนนี้ที่ผมต้องรีบสุ่มเลยนะเพราะว่าเอ่อมีคนเปิดบูธนะครับโอ้หนึ่งในสี่พัน Twig Tree แป๊บนึงผมกด auto roll ได้หรือเปล่า auto roll จืด auto roll yes yes แบบนี้แหละสุดยอดเลย small mushroom go away I don't care มาแล้วมาแล้วมาแล้วแปด bit rose นี่กล่องของขวัญแป๊บนึงผมเปิดกล่องของขวัญก่อนของฟรีผมเอาหมดจังหวะนี้เอาละต้นต่อไปแคคตัสหนึ่งในหนึ่งร้อยปิดก่อนละกันเดี๋ยวเราทำการปลูกพืชเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่เรามีเรามีต้นอันนี้คุณผู้ชมหนึ่งในสี่พันนะครับเอ่อกูจะปลูกตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยปลูกไว้ตรงกลางนี่แล้วกันนะแล้วก็มี birch tree อ่าโอเคสุดยอดผมต้อง increase tree max นั่นก็คือเป็นการเพิ่มช่องใช่ไหมเพิ่มช่องได้หรือเปล่ายังไม่ได้ผมทำลายไอ้ต้นต้นนี้ทิ้งไปได้ไหมอะได้โปรดขอร้องผมทำลายมันทิ้งได้มันรีมูฟทิ้งแม่งเลยและเรานั้นก็เอา ต้นนะครับที่มันหายากกว่าเดิมมาปลูกนี่ต้นกุหลาบแบบแปดบิตแบบแปดบิตเฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยให้กูวางก่อนโอ้โห มันบังคับคุณผู้ชมให้ผมต้องมาอัปเกรดอะไรไม่รู้ตรงนี้ก่อนอะอัปเกรดการคูณเงิน โดยใช้ใบไม้ เอ่อ อัปเกรด สีชมพู สีเหลืองกูยังอัปเกรดไม่ได้ ต่อไปเขาให้เราไปไหนวะ เขาให้เรานั้นมาตรงนี้ นี่เป็นร้านค้าอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้เรื่อง โอ้โห เขาใช้เงินในการซื้อ lucky potion เหรอ โอเค ซื้อแล้วกัน ซื้อ อ่ะงั้นกูซื้อหมดเลย เอาล่ะ คุณผู้ชมเก็บเงินก่อนนะครับ ผมต้องทำการเก็บเงินเอาไว้ เปิด auto roll แล้วเดี๋ยวผมจะทำการปลูกต้นนี้ ผมไม่รู้ว่าต้นนี้มันเท่าไหร่ มันหนึ่งในสองร้อยเองนะครับ โคตรกาก อืม เก็บก่อนเลย เก็บใบไม้ด้วย สุดยอด ผมอยากได้แบบ โอ เอ็ม จี roll ว่ะ ต้นนี้อีกแล้วหนึ่งในสองร้อย ผมอยากจะอัปเกรดนะครับ ฐานของผมในการปลูกต้นไม้ให้มันได้เยอะกว่านี้ ยิ่งถ้าเกิดเรานั้นได้ต้นไม้เยอะนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิม guys โอ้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 แป๊บนึง Candy Cane Tree ผมได้ Candy Cane แต่เดี๋ยวก่อนนะ ต้นไม้นี่ของผมมันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสุดแล้วนะคุณผู้ชม ผมอยากรู้ว่าผมอัปเกรดอะไรได้บ้าง แต่มันต้องใช้ใบไม้ในการอัปเกรดใช่ไหม อัปเกรด root อย่างนั้นเหรอ จะได้ของที่ดีกว่าเดิม อัปเกรด money ต่อไปอันนี้เนี่ยดิคุณผู้ชมการอัปเกรดนะครับ ผมต้องทำยังไงอัปเกรดไอ้ tree max โอเคโอเค เอาละเดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้นะครับ twig tree ลงอีก เพราะว่ามันเป็นต้นที่เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้ว เพราะมันหนึ่งในสี่พันน่ะใช่ไหมอย่างอื่นคือมันแบบกระจอกอยู่นะครับคุณผู้ชมอัปเกรดโอเค เอาต้น Candy Cane Tree อ่าเดี๋ยวอัปเกรดอีกรอบไม่ได้ ชิบหาย เงินทองหายาก แย่ละ เงินจากต้นไม้สามบาทถ้วน Jesus กูตายแน่แบบนี้ โอเค อัปเกรดอะไรอย่างแรกเลยคุณผู้ชมตอนนี้ผมมองว่าเกาะของผมนั้นเริ่มที่จะมีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อย่าลืมที่จะพิมพ์บอกผมนะครับ ทางใต้คอมเมนต์ว่าระหว่างเกาะอันนี้กับเกาะของผมที่ผมสร้างขึ้นมาคุณผู้ชมจะเลือกเกาะอะไร ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากได้เกาะมาลดีฟวันนี้ oh my god ความคิดเห็นนั้นจะโดนลบทันทีนะครับ แล้วคุณจะถูกแบนออกจากช่องด้วย เอาล่ะเรามาดูกล่องนี้ดีกว่า เปิดกล่องเลย มันต้องได้บูทมาใช่ไหมดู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 คุณผู้ชมผมได้บูทมาเต็มไปหมดเลยว่ะ ผมว่าผมใช้บูทดีกว่าดูดิเขาให้แต่ของดีเรามาว่ะ ของดีเฮียเก็บไว้เถอะครับ โหนี่เกมนี้ไม่ต้องเติมเลยนะเนี่ยไอ้เกมนี้ผมไม่ต้องเติมเลยว่ะ ดูดูดูผม stack boost oh my god นี่ขนาดกู stack boost นะเว้ยเฮ้ย เอาล่ะ อัปเกรด money multiply นะครับ ไม่ได้ กูขอโทษเงินกูไม่มี อัปเกรดอันนี้ อัปเกรด money roll จัดไป เอาแบบหนึ่งในห้าแสนล้านได้ไหม ขอแบบหนึ่งในห้าแสนล้าน please ได้โปรด please แปด bit sunflower โอเค น่าจะเป็นต้นต่อไปเลยเพื่อนที่เรานั้นจะเอามาวาง มาเลยแปด bit sunflower สุดยอดมาก โอ้โห การที่ผมจะอัปเกรดอันต่อไปคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดคุณเติมนะครับ เออ tree and root ตรงนี้เราจะสามารถเพิ่มได้ ห้า สล็อต เพราะฉะนั้นผมเพิ่มไปเลย ห้า สล็อตคุณผู้ชมผมไม่แคร์ แล้วบอกว่าผมจะได้แบบต้นไม้อันใหม่ด้วยเปล่าวะ ไม่จริงไงขี้โม้คุณผู้ชมมึงขี้โม้ เฮ้ย เอาว่ะเห็ดยักษ์มาเห็ดยักษ์มา นี่คือเห็ดยักษ์นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเทียบกับเห็ดน้องน้อย เดี๋ยวเห็ดน้องน้อยอยู่ไหน นี่ small mushroom ตรงนี้ อันนี้คือเห็ดยักษ์ของผมเอง ทำไมมันวางไม่ได้วะ เฮ้ย มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย เออ ไหนดูดินาย drop อะไรวะ เจ้าหมอนี่ drop เงินอย่างเดียวเหรอ เราสามารถดูได้นะครับว่าต้นไม้พวกนี้มัน drop อะไรให้กับเรา เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นน่ะ ตัวอะไร สัตว์ทะเลอะไรนะคุณผู้ชม roll เจ็ดร้อย luck ห้าสิบโว้ โอ้โว้จู่ๆมีสัตว์ร้ายใต้ทะเล คุณผู้ชม เขามาบุกบ้านกู <laughs> โอเค ผมเพิ่งไล่สัตว์ร้ายตะกี้ออกไปนะครับ เพราะผมกลัวว่าเขาน่าจะมาถล่มบ้านผม แม่งเต้นโชว์กูหนึ่งที What the hell นั่นนั่นนั่นเจ้าสัตว์ร้ายก็จะไปไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อของก่อน ซื้อเก็บเอาไว้ Magnet Potion ซื้อเอาไว้นะครับ โอ้ยังดีนะครับที่เกมนี้นั้นแม่ง game pass อย่างถูกเลย ผมสามารถเติมซื้อได้แบบหนักๆเลยนะเนี่ย นี่เพิ่ม luck boost ของผมนะครับ บวก ห้า star ในการที่จะได้แบบ Celestial Tree อันนี้ในการแบบได้ Celestial แล้วก็ Shiny ด้วย อยู่ kidding me เรารอทำไมแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบแบบเกมที่มันมี game pass ถูกๆมากเลย เพราะว่าเออช่วงนี้กูจน และสิ่งนี้มาทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็เทพขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละเท่าที่ผมไปดู game pass ตะกี้มาเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถช่วยทำให้เราสุ่มได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากไอ้พวกยาพวกนี้ เดี๋ยวผมเปิด gift ก่อน นี่คือ gift ที่กูได้โอ้นี่อะไรเนี่ย Rocket Roll อ่ะมันคืออะไรผมไม่รู้แต่ผมนั้นใช้ทุกอันเลยคุณผู้ชมครับ ใช้หมดเลยนี่ดูกูดูกูคราวนี้แหละแกไม่รอดแน่แหมยังให้ของแถมกูมาอย่างเยอะนี่กูชอบมาก นี่คือเร็วแล้ว โอ้ Pink Tulip no หนึ่งในหมื่นสองโอ้ บวก luck ไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์โหผมแบบอัปเกรดได้เยอะมาก จังหวะนี้อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด เฮ้ย นี่ผมพูดจริงนะเนี่ย ปีศาจร้ายมันจะมาขโมยต้นไม้บ้านผมจริงๆ ดูดิเขาจะขโมยต้นไม้ต้นนั้นน่ะแต่เอาไปเถอะต้นไม้ต้นนั้นผมไม่ค่อยแคร์เลยเท่าไหร่ ผมยกให้คุณไปเลยฟรีๆก็ได้ แต่ผมจะเอาต้นทิวลิปวางไว้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางทีมันวางไม่ได้เว้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร บางทีอาจจะต้องแบบกดแบบกดปิด auto skip ไปก่อนอะแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่อยากจะกดปิด auto skip ตรงนี้นะครับ auto roll ผมพูดผิด นั่นมันหมายความว่าผมจะต้องเสียเวลาในการ roll นี่ไงล่ะ โอเควางได้แล้วหนึ่งอัน แล้วก็มีต้นแอปเปิลวางแอปเปิล Like brother วางลง brother เฮ้ยมันวางลำบากจังว่าโอ้โหดูกว่าจะวางได้หรือว่ามันต้องแบบวางใกล้ๆตัวผมด้วยวะ Collect all the loot โอ้โหถือว่าเจ๋งอะเนี่ยคือผมชอบไอ้ยาตัวนี้มากเลยก็คือถ้าเกิดของที่มัน drop นะครับจากไอ้ต้นไม้พวกนี้มันเก็บให้เราแบบหมดเลยอะ ผมอยากจะได้ game pass จังเลยแต่มันไม่มีไงเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูคนอื่นนะครับคุณผู้ชมคนอื่นเขานั้นเออเล่นไปถึงไหนละโอ้ว้าวฮ่าฮ่าสุด funny เลยคนส่วนใหญ่แม่งดูดูคนนี้ เปิดได้สิบสองล้านในขณะที่กูอยู่ที่ หมื่นสองพัน คนอื่นแม่งก็ได้ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน นี่คือ basic นะครับแสดงว่ากูยัง basic กูยัง body basic What do you want from me นี่กูเติมนะกูเติมนะเฮ้ยคุณผู้ชมครับดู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  ดูปีศาจร้ายมันฝังตัวอยู่ที่บ้านกูคุณผู้ชม มันมันกำลังแอบกินต้น candy cane กู นี่มันแย่มากเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งรู้ไว้ถ้าเกิดเรากดมาดูตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า game pass ของเรามาทำงานนะครับดูดิ game pass ทำงานหมดเลยแต่ทำไมผมถึงยังได้ของกากๆอีกอย่างนั้นเหรอกูว่ามันน่าจะเกี่ยวกับดวงกูแล้วแหละอยู่บ้านตัวเองก็หลอนเกินผมไปดูบ้านคนอื่นดีกว่าโอ้ว้าว แป๊บนึงผมปิด ไอ้ตรงโรตรงนี้ทิ้งดีกว่านะครับผมอยากจะดูบ้านคนอื่นว้าวมึงรู้ไหมไอ้ต้นเนี่ย ผมมีอยู่แค่ต้นเดียวแล้วเจ้าหมอนี่คุณผู้ชมโชคเขาน้อยกว่าผมอีกเขามีกี่ต้น คุณดูดิคุณดูดวงผมเนี่ยไอ้ต้นหนึ่งในหมื่นสองเนี่ย brother ดูค่ารักกูซะก่อน like come on มันหมายควายว่าไง ดูหนึ่งหนึ่งท้วนโอ้ว้าวโอ้คุณเห็นปีศาจร้ายมังกรตัวนั้นไหมแค่เขามานั่งแทะนะครับไอ้ต้น candy cane ของผมรู้ไหมว่าเขาสุ่มได้หนึ่งในเท่าไหร่หนึ่งในหกหมื่นห้าใช่ดูต้นนั้นน่าจะเป็นหนึ่งในหกหมื่นห้าแล้วดูบ้านกูดิความแฟร์อยู่ตรงไหนคุณผู้ชมความแฟร์ของเอ่อเด็กน้อยหนุ่มน้อยผู้น่าสงสารคนนี้อยู่ตรงไหนนั่นไงนั่นไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วดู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 เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้บ้านเขาคุณผู้ชมไม่ไหวละไหนไหนไหนนี่ใช่ไหมต้นหนึ่งในหกหมื่นห้ามึงอะเดี๋ยวกูโค่นทิ้งเลยอยู่เดี๋ยวนี้เจ้ามังกรเอาขวานมาเดี๋ยวนี้ ความรันทด my god ความรันทดมันหมายความว่าไงวะเนี่ย luck cube จัดไปเลยต้องสุ่มได้ของดีดิสุ่ม luck cube หนึ่งในซับ โอ้ว้าวหนึ่งในหมื่นสองผมเพิ่งได้ต้นนี้มาอีกหนึ่งต้น นะครับผมเล่นมาตั้งนานในขณะที่คนอื่นนั้นสามารถได้โดยการเปิดเกมมาแล้วก็นั่งรอสามนาทีนั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออนั่นแหละดอกบัวกูเออนั่นแหละต้นใหม่กูด้วยสุดยอดเลยนี่มันทำร้ายจิตใจกันเกินไปแล้วออกเกมเลยไม่ไหวแล้วก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวเองดวงดีก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูแล้วกันเผื่อว่าคุณนั้นจะได้สุ่มแบบได้ต้นไม้หายากที่แน่ๆผมว่าดวงผมผมอัพมาเยอะนะเว้ยแล้วดูดิดูสิ่งที่เกิดขึ้นแม่ง so sad เลยว่ะแต่เป็นเกมที่ดีนะครับลองมาเล่นดูลองมาเล่นดู